สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ท่านผู้ชมใครชอบตุ๊กตาที่ทำด้วยเรซินทำด้วยไม้และทำด้วยวัสดุอื่นๆแบบเราบ้าง วันนี้นะคะจะมีตุ๊กตาที่มีรูปร่างท่าทางแปลกๆนะคะ นำมาฝากท่านผู้ชมนะคะ ดูสิรูปร่างแปลกดีเนาะ ใช้สำหรับจัดบ้าน แต่งสวน แต่งห้องนั่งเล่น หรือว่าตกแต่งห้องรับแขกก็ได้ค่ะ ท่านผู้ชมดูสิมันน่ารักดีอ่ะ ชอบเหมือนกันไหมอ่ะ ตุ๊กตาพวกเนี้ยเขามีค่านะคะ เขาและเขาก็น่ารักด้วย แล้วคลาสสิกด้วยนะท่านผู้ชม ที่สำคัญคือโดนน้ำก็ได้ จะวางไว้ตรงไหนก็ได้นะคะเนี่ย มีหลายรูปแบบหลายลักษณะ หลายแนวเลยค่ะ ใครมีเหมือนกันบ้างอ่ะท่านผู้ชม ใครชอบเหมือนกันบ้าง นี่ก็ตุ๊กตาเรเรซินนะคะ หมีน้อยค่ะ น่ารักดี ท่านผู้ชมดูสิ สีสันสดใส เอาไว้สำหรับจัดตกแต่งบ้าน หรือว่าห้องรับแขกหรือจัดสวนก็ได้นะเนี่ยแบบเนี้ย นี่หมีน้อยอ่านหนังสือ หมีน้อยแสนขยันค่ะท่านผู้ชม น่ารักอ่ะ ดูสิ โอเค กราบขอบคุณและสวัสดีนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ